สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมก๊อตบักหรรมแหล่ ลูกบ้านเหม้า มื้อนี้มานำเสนอเมนูตำแตง ทอดปลาแขยง ปิ้งปลาขาวเด้อครับ ก่อนอื่นมาเบิ่งวิธีการทำกันเลยครับพี่น้อง คั่วขี้ปลาแขยงออกให้เรียบร้อยเด้อครับ เฮาก็มาตั้งไฟ ใช้ไฟกลางในการทอดเด้อครับ การทอดปลาแขยงเป็นปลาเนื้ออ่อน ให้เฮาใจเย็นๆ ในวิธีการเฮ็ดนะครับ เฮาสิได้ปลาออกมาสวยกรอบและหอมครับ ในระหว่างที่ทอดปลา ปิ้งปลาเฮาก็สุกเรียบร้อย เฮาก็มาเตรียมของตำบักแตงเลยนะครับพี่น้อง วิธีการตำบักแตงก็บ่ยากครับ ตำพริกสดกับพริกแห้งให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้า มะเขือเทศ ต่อด้วยมะนาว หลังจากนั้นก็น้ำตาลครับ
ใส่ลงไป
นำแตงกวาสดๆ มาปอกๆๆ ปาดใส่เลยครับพี่น้อง ผงนัวเฮาสิบ่ใส่เด้อครับ เพราะว่าน้ำปลาร้านัวแล้ว แล้วก็จัดเสิร์ฟครับพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกันครับ
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
ปลา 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 ปลา
แซ่บ